สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สิบสาม แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆคืนกับเรื่องราวที่หลากหลายจากแขกรับเชิญคุณภาพค่ะ แขกรับเชิญของดิฉันในคืนนี้เป็นผู้บริหารธุรกิจหญิง รุ่นใหม่ไฟแรงที่น่าจับตามองมากๆ แล้วก็อยู่ในธุรกิจที่น่าจับตามองกำลังโตวันโตคืนด้วย เพราะเป็นธุรกิจสินเชื่อ ไม่ได้สนับสนุนให้คุณผู้ชมเป็นหนี้นะคะ แต่ว่ารายการของเราในคืนนี้จะมาค้นหามุมมองที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนที่ถ้าคิดจะมีหนี้ เราควรจะมีหนี้อย่างไรให้มีคุณภาพ ควรจะมีวิธีคิดในการบริหารจัดการตัวเองอย่างไร เพื่อให้หนี้นั้นกลายเป็นหนี้ดี ไม่เป็นหนี้เสีย เป็นหนี้เพื่อเติมเต็มตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้ก้าวไปดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพชีวิตการดูแลตัวเอง หรือแม้แต่กระทั่งการมีทุนรอนไปประกอบธุรกิจนะคะ และทำอย่างไรไม่ให้เป็นหนี้เสีย จริงๆฟังเรื่องนี้ก็ฟังกับผู้เชี่ยวชาญทางการเงินอะไรต่างๆกันมาหลายต่อหลายคนแล้ว แต่ก็ไม่เท่าคนนี้ค่ะ เพราะว่าอยู่ในธุรกิจนี้โดยตรงจะมาสะท้อนแง่มุมทั้งจาก ตัวเองนะคะ แล้วก็ทั้งจากธุรกิจ แล้วก็สิ่งที่มองเห็นในตลาดของสินเชื่ออยู่ในเวลานี้นะคะ มารู้จักกันกับคุณธิดาแก้วบุตตากรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทศรีสวัสดิ์พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จำกัดนะคะ ซึ่งก็เป็นตอนนี้เป็นมหาชนแล้วนะ
เป็นมหาชนแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่มาร่วมรายการนะคุณธิดา
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ก็คงต้องเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นตอนเด็กๆเลย เกิดมาในครอบครัวที่ทำธุรกิจอะไรมาก่อนคะ
คือตอนเกิดมาเนี่ยคุณพ่อก็เป็นเอเย่นขายรถมอเตอร์ไซค์นะคะที่ต่างจังหวัดสามร้อยกว่ากิโลเมตรจากกรุงเทพไป
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่คือเกิดและเติบโตที่เพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณพ่อก็ขายมอเตอร์ไซค์เรื่อยมาทีนี้เอ่อตอนที่ขายเนี่ยก็อาจจะมีร้านมีรับผ่อนบ้างมีลูกค้าอยากซื้อรถมอเตอร์ไซค์แต่มีเงินไม่ครบเราก็ผ่อนรับรับผ่อนให้เป็นชำระรายเดือน
อืม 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 ค่ะ ก็เริ่มต้นจากแบบนั้น
จากแบบนั้น
ค่ะ
ทีนี้ลูกค้าลูกคุณพ่อเนี่ยเขาก็จะเมื่อผ่อนชำระหมดอยากใช้เงิน
อืม
ซึ่งประวัติการชำระเงินเนี่ยเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่เคยขาดเลยมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อไปมาผ่อนชำระทุกเดือนไม่เคยขาดเลยเมื่อวันที่เขากลับมาแล้วก็บอกเราว่าเอ้ยมอเตอร์ไซค์ที่ซื้อไปคันนี้เอามาแลกเป็นเงินได้ไหมเพราะตอนนี้อยากใช้เงินชั่วคราว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
อ่าอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นตรงนี้ซึ่งเราก็ยินดีเพราะว่ามอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ซื้อจากเรามันก็เป็นบริการที่เรา
อืม รู้ประวัติอยู่แล้วว่าใครเป็นใครผ่อนชำระมาเป็นอย่างดี
ใช่ ค่ะ
เป็นคนมีวินัยแต่ว่าถึงคราวเดือดร้อนจะเอามอเตอร์ไซค์มาเปลี่ยนเป็นเงิน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะค่ะอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจนี้ซึ่งต้องเรียนว่าเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยสิ่งการทำแบบนี้มันก็เป็นสิ่งใหม่สำหรับสังคมไทยปัจจุบันนี้มันไม่ใหม่แล้วนะคะแต่ว่าเมื่อสามสิบปีก่อนเนี่ยก็ก็เป็นรายแรกๆที่เริ่มทำแบบนี้
คุณพ่อก็ให้ อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือทั่วทั้งประเทศเนี่ยมีมีลักษณะของการแบบให้สินเชื่อแบบนี้ ปล่อยเงินกู้แบบนี้เนี่ยยังไม่มากเหรอคะตอนนั้น เท่าที่คุณพ่อบุกเบิกมาเล่าให้ฟังว่ายังไง
เมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเข้าใจว่ามีไม่มากค่ะการกระทำแบบนี้ในในสมัยสามสิบปีที่แล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าเราเป็นเจ้าแรกด้วย
อืม ค่ะ อื ม แต่ว่าอยู่ที่เพชรบูรณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆ
ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อย
ค่ะ จนสัดส่วนในการทำธุรกิจของรุ่นคุณพ่อนะคะ
ๆค่ะ
อะไรมากกว่าอะไร <laughs> กลายเป็นสินเชื่อมากกว่า
ใช
ไปได้ยั่งไง <chuckles>
ก็ก็เมื่อมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเอ่อการเราก็เล็งเห็นว่าเอออาจจะพอแล้วสำหรับกิจการขายมอเตอร์ไซค์คือมันไม่สามารถเติบโตไปได้มากกว่านี้แล้ว
อืม อืม
เราก็เลยหันตัวเองไปเป็นทำธุรกิจแบบให้เงินกู้แบบมีหลักประกันอย่างเดียว
ค่ะ
นะคะเพราะว่าด้วยความที่สมัยนั้นนะคุณพ่อก็มีเงินทุนจำกัด
อืม
คือถ้าต้องเอ่อรับสินค้าคงเหลือที่เป็นมอเตอร์ไซค์เอาไว้ขายด้วย
อืม
แล้วยังต้องจัดสรรเงินไว้ปล่อยเพื่อเพื่อเพื่อเป็นการปล่อยกู้แบบมีหลักประกันด้วยเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถ
อืม
นะคะเราก็เลยต้องเลือกเอาอย่างหนึ่งว่าเราถึงเวลาแล้วที่เราต้องโฟกัส
เปลี่ยนธุรกิจ
ใช่ค่ะ
จากการเป็น เอ่อ ตัวแทนจำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นการปล่อยสินเชื่อแบบมีสินทรัพย์ค้ำประกัน
มอเตอร์ไซค์ ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนเด็กคุณพ่อเคยบอกไหมคะว่าโตขึ้นเนี่ยจะให้สานต่อธุรกิจครอบครัวนี้
คุณพ่อไม่เคยพูดแต่เราก็เราเรารู้ว่าเอ้ยมันเป็นธุรกิจที่ดี
อืม สักวันหนึ่งคงเป็นวันของเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นธุรกิจที่ดีแล้วเราก็เติบโตมาเราก็เราก็รู้ว่าเอ้ยมันมันเป็นธุรกิจที่น่าสนใจอะค่ะ
อืมอืมอืมคำว่าธุรกิจที่ดีในสายตาหรือมุมมองของคุณนายก็คือเป็นยังไงคะ
ในแง่ของตัวเราก็คือ
อืม
เราสามารถเอ่อ เป็นส่วนหนึ่ง
อืม
เมื่อลูกค้าเราเดือดร้อนมาเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งที่บรรเทาความเดือดร้อนได้ในบางส่วนอาจจะไม่ทั้งหมด
อืม อืม
แต่เมื่อวันที่มันต้องการใช้เงินเราไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ย
อืม
เราก็รู้สึกดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขตรงนั้นนะคะแม้จะเป็นในระยะสั้นในระยะยาวก็ก็แล้วแต่ตามที่เราตกลงกับลูกค้านะคะ
ค่ะ ค่ะ ในมุมมองคุณนาย แล้วก็ได้รับการปลูกฝังจากคุณพ่อ ซึ่งเป็นธุรกิจของครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
มองมุมบวกมากว่าธุรกิจนี้เนี่ยไปเติมเต็มช่องว่าง
ค่ะ
แล้วก็ไปเติมเต็มไปช่วยชีวิต
ค่ะ
คนที่เขากำลังเดือดร้อนขัดสนเงินทอง
ใช่ ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงสมมติเขาบอก อื้อหือ เป็นก็เหมือนเจ้าหนี้เงินกู้อ่ะ คือภาพลักษณ์นี่คนละเรื่องเลยนะคะ สมมติว่าเป็นเจ้าหนี้เงินกู้ เจ้าหนี้มหาโหดอะไรต่างๆเนี่ย มุมนี้เคยมีคนมาถกแนวความคิดกับคุณนายไหม
ก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะเพราะว่าส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของอาชีพนี้ก็คืออย่างนั้นจริงๆนะคะแต่ว่าเราก็พยายามแก้ไขจุดนี้ด้วยการที่ว่าเราชี้แจงรายละเอียดกับลูกค้าก่อน
อืม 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 อืม
นะคะด้วยความที่ปัจจุบันนี้เราเป็นบริษัทมหาชนแล้วเราไม่มีเราไม่บิดพลิ้วกับลูกค้าบริษัทนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อที่เราลงทุนลงแรงไปตั้งเยอะแล้วเราไม่มีจุดประสงค์ที่จะมาคดโกงลูกค้าเรานะคะข้อตกลงใดๆที่เราได้ตกลงไว้กับลูกค้าเราคาดหวังว่าลูกค้าจะทำตามข้อตกลงนั้นเพื่อที่เราจะได้ทำธุรกิจกันต่อไปอย่างราบรื่น
อืม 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 อืม
ส่วนหนึ่งก็คือตัวเองเนี่ยค่ะก่อนที่จะไปเป็นมหาชนเนี่ยทางเราก็เคยเจอเมื่อวันที่ต้องการเงิน
อืม
และไม่รู้จะไปทางไหน
<chuckles>
ช่วงนั้นก็จะติดขัดไปหมดค่ะ
คือคนปล่อยกู้เองก็ต้องไปหาเงินกู้อะคุณผู้ชม
ใช่
อ่า
ค่ะมันมันจะต้องมีช่วงนั้นแน่นอนที่มันจะต้องมีสักช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตคนที่
อืม เดือดร้อน
พรุ่งนี้จะต้องใช้แล้ววันนี้ยังไม่มีเงินในบัญชีเลย
อืม อืม
เพราะว่าครั้งหนึ่งเราก็เป็น
อืม
เราก็เลยทราบว่ามันเป็นความรู้สึกยังไงอาจจะเป็นด้วยสาเหตุว่าขาดสภาพคล่องชั่วคราวหรือว่าอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้จริงๆเพราะฉะนั้นเราจะทำทุกอย่างให้ลูกค้าเราสบายใจในส่วนนั้นนะคะว่า
อืม อืม
ถ้าไม่มีเงินเนี่ยมาเถอะเดี๋ยวเราจัดการให้แต่ว่ามีมีหลักของบริษัทอยู่อย่างหนึ่งว่าภายใต้ความเสี่ยงที่บริษัทรับได้ซึ่งต้องเรียนก่อนว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะจัดสรรเงินให้กับทุกๆคนที่ต้องการใช้เงิน
อืม อืม คือมาร้อยคนแปลว่าได้ทั้งร้อยคนนี่คงไม่ใช่
คงไม่ใช่ค่ะ
แต่ว่าเท่าที่บริษัทดูแล้วและพิจารณาแล้วว่าสามารถรับความเสี่ยงได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูแล้วคนนี้เนี่ยไม่หนีไปไหนแน่นอน ดูแล้วมีความสามารถในการหาเงินมาชำระ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือก็เป็นข้อในการพิจารณาถึงได้สร้างบริษัทมาแบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้มองว่าโอ้โหตัวเองที่เป็นธุรกิจที่โอ้โหต้องไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นนะ เป็นเจ้าหนี้เงินกู้ <laughs> คือถ้าเกิดว่ามองภาพนี้นี่คนละเรื่องกับธุรกิจของ
คนละเรื่อง ค่ะ
ศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ที่สร้างตัวมาจนกระทั่งเป็นบริษัทมหาชนในเวลานี้
ค่ะ ค่ะ
ฟังแค่นี้ได้แค่วิธีคิดเท่านั้นเองนะคะ ของการเริ่มต้นแล้วก็พัฒนาสานต่อธุรกิจที่คุณพ่อสร้างเอาไว้ของคุณนายนะคะ พักกันสักครู่ช่วงหน้ามาหาคำตอบกันต่อรวมไปถึงแง่มุมที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนในการบริหารจัดการหนี้ของตัวเองค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับผู้บริหารคนเก่งในตลาดธุรกิจสินเชื่อนะคะ คุณธิดาแก้วบุตตากรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ บริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า จำกัดมหาชนนะคะ คุณนายเห็นยิ้มหวานๆแบบนี้นี่คือเก่งมากแล้วก็เป็นผู้หญิงแกร่งในการทำธุรกิจในทุกวันนี้ด้วย เพราะว่าเรื่องธุรกิจสินเชื่อไม่ง่ายนะ
คือคนที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจเนี่ยอาจจะมองว่ามันไม่ง่ายแต่ของเราเนี่ยเรามีระบบการจัดการ
อืม ใช่
คือทุกอย่างเนี่ยรันไปบนระบบ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าเราดูแลทุกอย่าง control ทุกอย่างให้ดีภายใต้กรอบหลักๆที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นบริษัทนี้ก็จะสามารถเอ่ออยู่ไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
เติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆอะนะคะ
คุณนายจริงๆก็เคยไปหาประสบการณ์กับการ การทำงานข้างนอก
ค่ะ
ครอบครัวมาก่อน ก็ไปเป็นพนักงานบริษัทอะไรฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำบัญชี ซึ่งเป็นบริษัทระดับสากล
ค่ะ
ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้าง
ตอนเรียนจบเนี่ยไปเป็นผู้ช่วยผู้สอบบัญชีค่ะที่เป็น
อืม ค่ะ
Big Four นะคะเป็นหนึ่งในนั้นเราก็สิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้จาก
อืม
Big Four คือเขาทำทุกอย่างบนระบบ
อืม
Turnover ของผู้ช่วยผู้สอบบัญชีเนี่ยอื้อหือแบบเข้าออกเข้าออกสามเดือนเปลี่ยนสามเดือนเปลี่ยนตลอดเวลาเพราะว่าด้วยความที่งานเนี่ยมันค่อนข้างหนัก
เครียด
เครียดมี deadline ต้องต้องต้องส่งต้องต้องมี report ส่งเป๊ะห้ามผิดใช่ไหมคะเพราะว่าเรามีหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องสิ่งหนึ่งที่ได้จากการนั้นนอกจากที่ได้เรียนรู้ระบบเรียนรู้ทุกอย่างก็คือในพบว่าบริษัทผู้สอบบัญชีเนี่ยทุกอย่าง
แล้วต้องเป๊ะ อืม
run ไปบนระบบไม่ว่าคนจะเข้าจะออกยังไงเนี่ยยังอยู่ต่อไปได้สามารถเติบโตต่อไปได้
อืม อืม
deliver ทุกอย่างตามที่เคยสัญญากับลูกค้าไว้ได้
อืม
เราเลยรู้สึกว่าถ้าระบบเราดี
อืม
ทุกอย่างมันจะตามมาเอง
ก็เลยเอาประสบการณ์ที่ ที่ได้รับจากบริษัทข้างนอกเป็นระดับ
ใช่ ค่ะ
ระดับโลกเนี่ย
ค่ะ
มาใช้ในบริษัทในครอบครัวด้วย
ค่ะ
อ๋อ ก็เลยสร้างระบบที่ด
ค่ะ
ี
เราก็เลยเอ่อกับพี่สาวก็เลยพยายามปลูกฝังให้บริษัทนี้อยู่ในระบบระเบียบแบบแผนที่เราวางไว้เพื่อที่จะได้ควบคุมดูแลได้อย่างใกล้ชิดและทั่วถึงเป็นไปตาม
อืม อืม ค่ะ
ทางและนโยบายที่บริษัทได้วางเอาไว้นะคะ
ค่ะเรียกว่าตอนนี้คุณพ่อวางมือแล้ว ให้สองสาวดูแล
ต้องเรียนก่อนว่าหลักๆจะเป็นพี่สาวมากกว่าที่เป็นเจ้านายใหญ่นะคะเราก็มีอะไรที่พอช่วยเหลือกันได้เราก็แบ่งงานกันทำนะคะ
ค่ะ แต่ว่า เอิ่ม คุณนายเองก็จะเจอโจทย์ยากที่ต้องติดต่อประสานงานสถาบันการเงินนู่นนี่นั่นทั้งในทั้งต่างประเทศอะไรต่างๆมากมาย
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ดูช่วยดูในกลยุทธ์ในภาพรวมด้วย
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่ ไม่เห็นภาพว่าธุรกิจนี้ทำอะไรนะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่เราถกกันไปแล้วว่ามันต่างจากวิธีคิดของ เอ่อ คนที่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้ แต่แบบว่าเป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้คือนั่นคือนั่นคือคิดคนละมุมเลย
อ่า
แล้วก็ฐานต่างกันมาก
ค่ะ
การบริหารจัดการก็ต่างกันมากด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ธุรกิจตอนแรกเลยของกลุ่มศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ก็คือเป็นปล่อยสินเชื่อแบบมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ
นั่นหมายถึงมีบ้านมีรถ
ค่ะ ใช่
เอามาเอามา
มาแลกเงินได้เลย
เอามาแลกเงินอ่า
ค่ะทีนี้ขั้นตอนในการแลกเงินเนี่ยเราก็ต้องดูแลความเสี่ยงโดยรวมของบริษัทเราด้วยเพราะฉะนั้นการในขั้นตอนเนี่ยเราก็จะจำกัดความเสี่ยงที่บริษัทจะจะต้องเผชิญในการแลกเงินของลูกค้านะคะเพราะว่าต้องเรียนก่อนว่าเราเนี่ยก็ไปกู้เข้ามาเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม อืม
เราก็เลยต้องเราก็เลยต้องให้เจ้าหนี้เราเนี่ยมั่นใจเหมือนกันว่าเราเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราดูแลได้
อืม เราต้องผ่อนชำระเป๊ะอา
ใช่ค่ะเราไม่เคยผิดนัดชำระเจ้าหนี้เราเลยสักครั้งเดียวไม่ที่ผ่านมานะคะ
อืม อืม
ทีนี้เอ่อเมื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 ่อมันขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยระบบต้องนิ่ง
อืม
และใหญ่มั่นคงเชื่อถือได้
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นภารกิจหลักที่เราพยายามทำให้บริษัทนี้เนี่ยเติบโตไปในแนวทางนั้น
วงเงินที่เวลาปล่อยกู้เอาแบบที่มีสินทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยวงเงินสูงสุดต่ำสุดเท่าไรเหรอคะ
ค่ะ จริงๆเราดูตามมูลค่าหลักประกันและความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก
อ๋อเหรอคะ ค่ะ
มูลค่าหลักประกันหมายความว่าถ้ามูลค่ารถของลูกค้าที่นำมาเป็นหลักประกันกับเราเนี่ย
อืม
มีมูลค่า สามแสน
อืม
เราก็พิจารณาในความเสี่ยงอย่างอื่นเข้าไปด้วยแล้วก็จะออกมาเป็นจำนวนเงินที่เรากับลูกค้าเนี่ยลูกค้าสามารถนำกลับไปเราจะถามลูกค้าก่อนว่าพี่ต้องการเท่าไหร่ลูกค้าต้องการใช้เท่าไหร่แล้วเราก็จะพยายามคำนวณทุกอย่างรวมถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็เราก็จะบอกลูกค้าว่าอันนี้ได้เลยค่ะอันนี้เยอะไปนิดนึงนะคะ
ค่ะ อืม อืม อืมๆๆ อืม
มีมีมีต่อรองกัน
ก็ต่อรองกัน วิเคราะห์ความสมเหตุสมผลแล้วก็ไม่เสี่ยงมากนักทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ ค่ะแต่แต่เราไม่สิ่งที่เราไม่ค่อยไม่เราไม่ได้ให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับเอกสารหลักฐานใดๆนะคะเพราะเราก็วางวาง
อืม อืม
position ตัวเราเองไว้ว่าเราเนี่ยอยู่ระหว่างสถาบันการเงินกับเงินกู้นอกระบบ
อืม อืม
เรารักษาความเสี่ยงซึ่งซึ่งเราก็ความเสี่ยงของเราที่เราวางไว้เนี่ยไม่ได้สูงมาก
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหมายความว่าเราสามารถรับความเสี่ยงได้มากกว่าทางธนาคารนะคะ
อืมก็เลยยืดหยุ่นพวกเอกสารและหลักฐานอะไรต่างๆได้มากกว่าธนาคารทีนี้หลายคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามีธุรกิจแบบนี้เนี่ยก็ไปเติมเต็มช่องว่างให้กับให้กับเอ่อผู้บริโภคที่เขาต้องการเงินแต่ว่าเครดิตไม่ค่อยดีไม่มีหลักฐานอะไรต่างๆที่จะไปยื่นธนาคารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆในมุมที่ดีของคนที่เดือดร้อนแล้วก็ใช้เงินให้เป็นประโยชน์เนี่ยก็ไปเติมตรงนั้นได้
ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ในมุมที่คนที่ใช้เงินไม่เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นหนี้เสียหรืออะไรต่างๆเนี่ยทางบริษัทมองเรื่องนี้ยังไงอะคะคุณนาย
เรื่องนี้นี่เรียนเลยว่ายังไงก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในธุรกิจนี้
ค่ะ
เราดูแลลูกค้าเราใกล้ชิดมาก เพราะว่าหนึ่งในนโยบายของเราเนี่ยคือเราอยากให้สาขาและพนักงานของเราเนี่ย
อืม
ดูแลลูกค้าเหมือนเพื่อน ดูแลเพื่อนนะคะเมื่อไหร่ที่ลูกค้าเช่น
อืม ค่ะ
เดือนนี้ตายแล้วเงินสดขาดมือ
ไม่ไหว อา
เราไม่ดึงดันยึดรถนะคะขอให้มาแจ้งเรา
ค่ะ
เราผ่อนผันเรา เช่น
ยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่นได้ตลอดเวลา สมัยที่น้ำท่วม
ยืดหยุ่นได้ดอกเบี้ยขึ้นเปล่า?
ไม่ขึ้นค่ะ เพราะทุกอย่างเราฟิกไว้แล้ว ช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยเราก็ยืดระยะเวลาการชำระหนี้
อืม อืม
เรายืดหยุ่น เพราะว่าเราเชื่อว่าหลักประกันของลูกค้าเนี่ยลูกค้าต้องรักแน่นอนและเหตุผลที่ตั้งบริษัทนี้ไม่ใช่เพื่อเอาหลักประกันลูกค้ามาเป็นของตัวเอง
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่สามารถทำให้ลูกค้าใช่ทำให้ลูกค้าแบบ
คุยกันได้
ยังมีหลักประกันอยู่ ยังสามารถใช้หลักประกันนั้นเอาไปเป็นเครื่องมือทำมาหากินอยู่เราพร้อมทำทุกอย่าง
อืม อื
ขอให้มาบอกเรา
ม ๆ ๆ
อย่าอย่าได้หนีหายกันไปเลยอะค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณนายถามจริง ๆ ต้องไปยึดบ้านยึดรถลูกค้ามาเนี่ย เยอะไหม?
ต้องมีอยู่แล้วค่ะ ธุรกิจแบบนี้กับการยึดบ้านยึดรถมันมันต้องมีอยู่แล้วนะคะแต่เราก็นั่นเป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับบริษัทนี้
อืม ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มันก็เพราะว่าเราเชื่อ
ส่วนใหญ่ปัญหาของคนที่เป็นลูกหนี้ แล้วก็สุดท้ายไปไม่ไหวเนี่ย ส่วนใหญ่เลยวิเคราะห์ปัญหาหรือไปพบมาเนี่ย เป็นเพราะอะไร?
ใช้เงินอาจจะอาจจะใช้เงินเกินตัวไป
อืม
นะคะ แต่ว่าก็มีเหมือนกันบางรายที่เกิดเหตุการณ์โชคร้ายขึ้นจริงๆ
อืม
สำหรับรายที่เกิดเหตุการณ์โชคร้ายขึ้นจริงๆ เมื่อบริษัทพิจารณาแล้วเนี่ย
ช่วยเขาไหม?
เรา เราผ่อนผันค่ะ
อืม
มีบางรายที่บริษัทดูแลตัวเองตัดหนี้ศูนย์ไปเลย
ตัดหนี้ศูนย์ เพราะเห็นใจว่าเขาเนี่ยประสบเคราะห์กรรมอะไรต่าง
ค่ะ ใช
ๆมีปัญหาไม่สามารถชำระหนี้ได้จริง
่ค่ะ
ๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ไปยึดของเขาด้วย
ไม่ไปยึดค่ะไม่
อันนี้แปลว่าเป็นกรณี ๆไป
เป็นกรณีไปค่ะ
แต่ไอ้ที่ยึดส่วนใหญ่แล้วที่เจอเนี่ยคือว่ามากู้แบบผิดวัตถุประสงค์ เอาเงินไปใช้เกินตัว หรือบางทีเอากู้หนี้ไปโปะนั่น
ค่ะ
กู้นั่นไปโปะหนี้ สุดท้ายก็ไม่ไหว
เมื่อเมื่อลูกค้าค้างชำระและไม่สามารถชำระและบางบางรายโดยส่วนใหญ่บางส่วนบางส่วนไม่ใช่โดยส่วนใหญ่ ก็อาจจะมีการนำหลักประกันซึ่งเป็นของของบริษัทเนี่ยหลบหนีไปบ้าง
อื
นะคะ อันนี้บริษัทก็จำเป็นต้องไปขอรับหลักประกันกลับคืน
ม ค่ะ ก็มีการดำเนินคดีอะไรต่าง
ค่ะ ก็
ๆ กันไป
ก็แล้วแต่ที่เราตกลงกันไป แต่ว่าคือเรื่องคดีเนี่ยไม่มีใครอยากเปิดบริษัทมาเพื่อจะเป็นคดีความกับคนอื่น
อืม
นั่นเป็นทางเลือกสุดท้ายจริงๆ
อืม
ทางเลือกสุดท้ายที่บริษัทอยากทำก็คือไปยึดรถลูกค้า
อืม
ไม่มีใครอยากทะเลาะกับลูกค้าค่ะลงทุนกันมาขนาดนี้แล้ว
อืม อืม
นะคะ อะไรที่ช่วยเหลือเพื่อที่จะให้ทั้งสองคนมีจุดประสงค์เดียวกันได้เนี่ยเราทำอยู่แล้วค่ะขอให้มาพูดคุยกับเราอะนะคะ
อืม อืม ค่ะ ตอนหลังเนี่ยมีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเป็น Nano Finance ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือไม่มีหลักทรัพย์
ไม่มีหลักทรัพย์
ไม่มีหลักทรัพย์แต่ว่ามีเพดานว่าปล่อยกู้ได้ไม่เกินเท่าไร
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ วงเงินเท่าไรคะตอนนี้ล่าสุด
หนึ่งแสนบาทนะคะ
หนึ่งแสนบาท อันนี้ไม่มีหลักทรัพย์ด้วยนี่ก็ยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นด้วยเปล่า?
ต่อราย ใช่ค่ะ อันนี้ต้องเรียนก่อนเลยว่านาโนเนี่ยมันเป็น ธุรกิจใหม่ของบริษัท
ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทโตมาจากธุรกิจที่มีหลักประกันการปล่อยเงินกู้แบบมีหลักประกัน
ค่ะ ค่ะ
พอเจอ Nano Finance เนี่ยบริษัทก็อาจจะต้องใช้เวลาศึกษานิดนึง
อืม
ซึ่งเท่าที่ศึกษาแล้วเนี่ยก็ ก็พยายามหาวิธีจำกัดความเสี่ยงเหล่านั้นอยู่ เพื่อที่จะเพื่อที่จะสามารถโตไปในกรอบเดิมได้
ค่ะ แปลว่ายังไม่ได้พิจารณาปล่อยสินเชื่อแบบ Nano Finance มากนักตอนนี้
ยังไม่มากนักค่ะเพราะว่าเรากำลัง
ค่ะเพราะยังยังต้องหาวิธีรองรับความเสี่ยงให้ดีที่สุดแต่ว่าอย่างน้อยกระทรวงการคลังเปิด
ใช่ค่ะ
เปิดให้
ค่ะ
ก็ทำได้ แต่ว่าจะทำยังไงดีไม่ให้เดือดร้อนกันทั้งบริษัทด้วยแล้วก็ทั้งผู้บริโภคด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่งั้นก็คือกู้กันง่ายไปหมด ก็จะมีหนี้ท่วมหัวกันเต็มไปหมดนะ
คือคือจริงๆการมีหนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ ถ้าไปดูงบการเงินของเราเนี่ยหนี้เราก็เยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้จะขอให้คุณนายแลกเปลี่ยนวิธี
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่เอาละฟังมาก็เป็นทำให้รู้จักตัวผู้บริหารหญิงเก่งคนนี้ทำให้รู้จักธุรกิจของบริษัทมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ในมุมกลับกัน อยากจะให้คำแนะนำสำหรับคนที่ต้องการเป็นลูกหนี้คุณภาพ มีวิธีคิดที่ดี เอาเงินไปใช้อย่างถูกต้อง แล้วก็สร้างวินัยในการชำระหนี้คืนอย่างมีคุณภาพเนี่ย มีมุมจากผู้ประกอบการบอกไปยังฝั่งตรงข้ามยังไงบ้างคะ
คือจริงๆต้องเรียนก่อนเมื่อกี้ได้เรียนไปแล้วนิดนึงการมีหนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดเลยไม่ใช่เหตุผลว่าตัวเองเป็นเป็นเป็นผู้ประกอบการปล่อยเงินกู้นะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าไปสังเกตดีๆทุกคนมีหนี้
ใช่ พี่หนิงเข้าใจ
เมื่อ
แต่หนี้ดีคือหนี้ หนี้ที่เรา เอ่อ ผ่อนชำระได้ แล้วก็เป็นหนี้ที่เหมาะสม แล้วก็นำไปเพื่อ่
ใช
พัฒนาตัวเอง พัฒนาคุณภาพชีวิต หรือไปลงทุนธุรกิจ
ค่ะ
อ่า
การมีหนี้ในบางส่วนเนี่ยถือเป็นเงินออม
อืม
ถ้าเราไม่มีหนี้อย่างพนักอย่างน้องๆจบใหม่ๆเนี่ยเริ่มทำงานใหม่ๆมีเงินเดือนก็จะใช้เงินเดือนเหล่านั้นเนี่ยซื้อของอ่ะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
อืม อืม มันก็คือหมดไป
มันก็คือหมดแต่ถ้าน้องๆเหล่านั้นเนี่ยเปลี่ยนซะเอาไปผ่อนรถผ่อนบ้านแทนที่มันจะเป็นข้าวของสิ้นเปลืองมันจะกลายเป็นสินทรัพย์
อืม อืม อืม
ให้น้องเขาได้อยู่รถเนี่ยก็มีไว้ขับเมื่อถึงเวลาไม่อยากใช้แล้วขายรถมันก็ยังเปลี่ยนเป็นเงินกลับมาได้ถึงแม้ว่ามูลค่าจะลดลงตามอายุการใช้งานอันนี้ก็ถือเป็นการออมเงินประเภทหนึ่ง
อืม อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีคิดเกี่ยวกับการสร้างหนี้ที่ดี
นะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องดูว่าความสามารถในการผ่อนชำระของเราเนี่ยเท่าไหร่
<chuckles> เออ ใช่ เกินตัวไหม
เกินตัวไหมแล้วก็รายได้ของเราเนี่ยมันมีแน่นอนแค่ไหน
อืม อืม
เช่นถ้าเราเป็นพนักงานประจำเราก็ต้องดูว่างานของเราเนี่ยมั่นคงแค่ไหนในส่วนของผู้ประกอบการเนี่ยเขาพิจารณาอยู่แล้วว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากอาชีพเหล่านี้เหล่านี้เป็นยังไงนะคะแต่ในส่วนของลูกค้าเราเนี่ยก็ต้องก็ต้องสำรวจตัวเองนิดนึงว่าพร้อมแค่ไหน
ค่ะ อืม
นะคะต้องเผื่อเงินเพราะว่าทุกคนมีสามารถมีเหตุการณ์ฉุกเฉินในชีวิตเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเราต้องเผื่อเงินส่วนนี้นะคะ
ค่ะ อืม อันไหนใช้ อันไหนเก็บ อันไหนสำรองไว้ฉุกเฉิน
ใช่ ค่ะแต่ว่าถ้ามันเกิดฉุกเฉินขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยต้องทำยังไงไม่แปลกเลยค่ะใครๆก็
อืม
หยิบยืมขอหยิบขอยืมมานะคะ
ค่ะ แต่พอหยิบยืมแล้วปุ๊บต้องมีวินัย
ต้องมีวินัยค่ะต้องคำไหนคำนั้น
ค่ะ
เพราะว่าสมมติว่าอย่างเราเนี่ยเราก็ได้เรียนไปแล้วว่ายังไงนายก็กู้เขามาเหมือนกัน
<chuckles>
นะคะ เมื่อวันที่นายไปบอกเจ้าหนี้นายว่านายไม่มีเงินคืน
อืม อืม
เขาก็สูญเสียความมั่นใจในตัวนาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นไม่เกิดขึ้นกับที่นี่แน่นอน
ค่ะ
เราก็หวังว่าลูกค้าเราเนี่ยก็มี
จะยึดหลัก
จะยึดหลักเดียวกัน
เดียวกัน
ซึ่งจริงถามว่าจริงๆเป็นไปได้ไหมก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด เราเข้าใจว่าเรื่องฉุกเฉินในชีวิตเนี่ยเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ค่ะ
ขอให้มาเจรจากับเราตรงๆ เพื่อที่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้วางแผนการเงินของผู้ประกอบการถูกด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะได้รู้ว่ามันเป็นไปเป็นมายังไง ถ้าลูกค้าอยากให้เราทำอะไรให้เพิ่มเติม
ค่ะ
เราก็ยินดีนะคะ
ช่วยได้ก็เป็นช่วย เดือดร้อนจริงๆก็ไม่ได้ไปโหดร้ายกับเขาพักกันสักครู่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ฟังเรื่องราวแล้วก็วิธีคิดเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง เกี่ยวกับการเป็นหนี้ ทั้งหนี้ที่ดี หนี้ที่มีวิธีคิดโดยพื้นฐานที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็จะเกิดประโยชน์ในการนำหนี้นั้นมาพัฒนาตัวเองแล้ว แล้วก็หนี้ที่ไม่ดีด้วยนะคะ พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาข้อคิดสุดท้ายกับผู้บริหารหญิงเก่งในธุรกิจสินเชื่อคนนี้ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายอยากจะให้ผู้บริหารหญิงเก่งในธุรกิจสินเชื่อที่ เอ่อ ต้องใช้ความเข้มแข็ง ต้องใช้มาตรฐาน แล้วก็ต้องบริหารจัดการอย่างเป็นระบบสูงมากเนี่ยนะคะ ได้แบ่งปันวิธีคิดกับผู้บริหารคนอื่นๆ รวมไปถึง เอ่อ คนที่ดูรายการของเราอยู่นะคะ หลักคิดในการทำงานกว่าจะสร้างตัวเอง กว่าจะสร้างบริษัท โดยเฉพาะที่มันเป็นธุรกิจเงินเงินทองทองเนี่ย ต้องมีหลักยังไงคะ
คือจริงๆหลักก็คงเหมือนทั่วๆไปนะคะ ก็คือต้องตั้งใจทำงานนะคะ ใส่ใจในรายละเอียด เพราะว่าคือทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เกิด สิ่งดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับในรายละเอียดนะคะ เพราะฉะนั้นที่บริษัทเนี่ยก็จะใส่ใจในทุกรายละเอียด เราใส่ใจว่าลูกค้าเราเป็นอยู่ยังไงนะคะ ประกอบอาชีพอะไร มีเหตุการณ์อะไรที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบกับลูกค้าเราบ้างนะคะ เราใส่ใจทุกรายละเอียดเราใส่ใจกระทั่งพนักงานของเราว่า
อืม อืม
สบายดีไหม บุตรหลานเป็นยังไง การดำเนินชีวิตเป็นยังไงนะคะ มีความชอบอะไรเป็นพิเศษ รายละเอียดเหล่านี้จะทำให้เรารู้ เช่น ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทราบว่า เอ้ย ช่วงนี้ ฤดูบอลโลก เราก็จะใส่ใจพนักงานของเราเป็นพิเศษว่าเออเป็นยังไงบ้างหรือเปล่านอนดึกมากไหม
อืม อา อา นอกลู่นอกทางไหม
นะคะ นอกลู่นอกทางไหมพอๆกับที่เราใส่ใจลูกค้าเราว่า
อา อืม
ช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วม ลูกค้าอยากให้เราทำอะไรให้ไหม
อืม เพราะนี่แปลว่าก็ต้องมีจิตใจบริการ
นะคะ
แล้วก็เห็น เห็นทุกคนเหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นคนในครอบครัว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพนักงานหรือว่าลูกค้า
ค่ะ
แม้กระทั่งว่าจะเป็นลูกค้าที่คือลูกหนี้ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
วิธีคิดแบบนี้ทำให้ซื้อใจคนรอบข้างใช่ไหมคะ?
คือจริงๆที่เนี่ยเราไม่กล้ามองว่าลูกค้าเป็นลูกหนี้เพราะว่าถ้าไม่มีเขาไม่มีทางที่เราจะมีวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นขอแค่เราบังเอิญได้ยิน
อืม อืม
บางทีลูกค้าแค่เปรยออกมาเบาๆว่าเขามีเรื่องเดือดร้อนใจเรื่องนี้
อืม
อะไรที่เราทำได้เราก็ทำหมดละค่ะ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าคือเราเราเราทราบดีว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเราในวันนี้ อะไรที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเราก็เคยเป็นมาก่อน เราเข้าใจว่ามันมีความรู้สึกยังไงนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารีบจัดการได้เนี่ยเรารีบเราไม่เราไม่อยากจะจุกจิกกับลูกค้า
ค่ะ อืม อืม
กรอบใหญ่ๆที่เราวางไว้ถ้าได้ตามนั้นเราไม่จุกจิกกับลูกค้านะคะเราก็คาดหวังสิ่งเดียวกันกับลูกค้า
อืม ค่ะ
ว่าสัญญาอะไรกับเราไว้ ก็อยากได้คำสัญญานั้นนะคะ
<chuckles>
นี่ก็คือหลักการทำงานง่าย เพราะฉะนั้นที่นี่ก็คือโดยส่วนใหญ่จะคำไหนคำนั้นนะคะ
เป้าหมายในชีวิตของคุณนายคืออะไร?
ก็หวังว่าบริษัทนี้มีบางคนบอกว่าเนี่ยรุ่นสองแล้วก็ง่ายคุณพ่อทำไว้แล้วจริงๆแล้วรุ่นสองเนี่ยมันยากกว่า
อืม อืม
เพราะมันมีของให้เปรียบเทียบ
อืม
เมื่อไหร่ที่เราทำแย่กว่าพื้นฐานเดิมที่แย่มาเนี่ย อันนี้ยิ่งแย่ใหญ่
อืม
เป้าหมายที่อยากได้ทั้งนายทั้งพี่สาวก็คืออยากให้บริษัทนี้มันก้าวพัฒนาไปเรื่อยๆ
เรียกว่าตอนนี้ในชีวิต ในความคิด ทุกลมหายใจคุณนายมีแต่งานกับครอบครัว กับธุรกิจของครอบครัว
ก็ส่วนใหญ่
บริษัทนี้เสียเป็นส่วนใหญ่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ค่ะ
ไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเลยเหรอตอนนี้ ปีนี้อายุเท่าไรแล้วคะ?
สามสิบ กว่าแล้วค่ะ
สามสิบ กว่า ค่ะแล้วมีเวลาสำหรับตัวเองไหม?
ค่ะ มีอยู่แล้วค่ะ
อืม
โชคดีธุรกิจนี้อย่างหนึ่งก็คือเรามีสาขาตามต่างจังหวัด เวลาเราไปตรวจสาขาก็คือเราได้เดินทางท่องเที่ยวด้วย
อืม อืม
ได้แวะชิมก๋วยเตี๋ยวตรงนู้นนิดนึง ตรงนี้นิดนึงนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ได้พูดคุยได้เจอคนมากมาย เราจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะไม่ใช่ว่านั่งอยู่ในออฟฟิศแล้วก็
อืม อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรารู้ว่าลูกค้าเราเกิดขึ้นอะไรขึ้นอยู่ ปัจจุบันนี้ภาคใต้เป็นยังไง ภาคเหนือเป็นยังไง
ตามข่าวสาร ตามสถานการณ์ตล่อด
ใช
เพราะจะได้รู้
ค่ะ
ว ความเป็นไปของลูกค้าทั่วทั้งประเทศ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้การเดินทางไปดูงานเป็นการเดินทางท่องเที่ยว
ใช่ค่ะ เราก็เลือกไปให้ตรง week weekend นะคะแล้วก็ได้แถมนิดนึง
<laughs> ค่ะ โอ้ พลังเยอะมากๆอืม
เวลาพบ พบปะผู้จัดการกองทุนเนี่ย เราก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดไปอีกแบบ
อื อ ๆ ๆ
นักลงทุนเนี่ยเขาก็จะมีความคิดว่าเออเป็นอย่างนี้ไหม บางคนเนี่ยที่เป็นผู้จัดการกองทุนที่ใหญ่นิดนึงระดับโลกเขาก็จะแชร์ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจแบบนี้ที่ประเทศนั้นประเทศนี้เป็นยังไง เราก็เอามาปรับปรุงนะคะ
ค่ะ
บางทีนักลงทุนเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราว่า
ค่ะ
แบบนี้ดีไหม ถ้าเอออันนี้ดีนะเราก็พยายามเอามาปรับปรุง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คือในหัวมีแต่เรื่องของการพัฒนาปรับปรุง
ซะส่วนใหญ่
การ ทำงาน แล้วเอ่อ
ค่ะ
พี่สาวด้วยนะคะ จริงๆแล้วไม่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกันทั้งสองคน
ใช่ค่ะ
แต่ว่านี่ก็คือพลังของผู้บริหารหญิงคนเก่งรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองนะคะ ทำให้เราได้เห็นวิธีคิดพลังของเธอ รวมไปถึงกลยุทธ์ธุรกิจต่างๆที่กำลังโตวันโตคืนของบริษัทในครอบครัวที่คุณพ่อสร้างไว้ และตอนนี้ก็อยู่ในมือของลูกสาวทั้งสองคน รวมทั้งคุณนายลูกสาวคนเล็กด้วยนะคะ จะติดตามผลงานต่อไปค่ะคุณนาย อย่างน้อยวันนี้เนี่ยก็ได้เปิดอีกมุมหนึ่ง แล้วก็ได้แชร์วิธีคิดเกี่ยวกับการเป็นหนี้ที่มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีวินัยที่จริงๆควรจะเอ่อเป็นที่ที่ปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆด้วยนะคะ ในเรื่องการใช้เงินนะคะ
ค่ะ
สำหรับเด็กๆทุกๆครอบครัวที่ดูรายการของเราในวันนี้ด้วย ขอบคุณคุณนายมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวอีกมิติหนึ่งที่ Lightning Talk ภูมิใจนำเสนอ มีแง่มุมที่เป็นประโยชน์แฝงอยู่ในการพูดคุยนี้มากมายหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะ สุดแท้แต่ว่าท่านจะหยิบจับไปใช้ปลูกฝังให้คนในครอบครัวปลูกฝังกับเด็กๆอย่างไรในเรื่องของการใช้เงินไม่เกินตัว แล้วก็เมื่อถึงคราวที่จะต้องเป็นหนี้จะทำอย่างไรให้หนี้นั้นมีคุณภาพ แล้วก็เป็นหนี้ที่เกิดประโยชน์แก่กับตัวเองกับธุรกิจของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ